อะไรได้บ้าง
ดูไพ่เทพพลังจิตอ่ะผมไม่จะดูส่วนตัวผมไม่ค่อยมาดูข้างหน้านี่หรอกเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ถ้าถามมันไม่ลงลึก
ดูอะไรได้บ้าง
ดูตรวจองค์ตรวจเทพตรวจญาณบารมีตรวจเจ้ากรรมนายเวรดูพูดผีสัมภเวสีเปรตทั้งหลาย ดูหมดอ่ะไม่ใช่ไม่ดูแต่ว่าการดูเนี่ยสภาวะความเป็นทิพย์เหล่านั้นน่ะ มันจะตอบไปตามลักษณะของวิชาการ วิชาไพ่เทพเนี่ยมีอยู่ ถามว่าตอบได้ไหมชายหรือหญิงตอบได้หมดแต่แค่เพียงว่ามันเมื่อกี้มันตอบเป็นเด็กถือไม้เท้าเพราะไพ่มันตัน ให้สวดคาถาเงินล้านอย่างเดียวไม่ต้องสนใจเรื่องรุ่งหรือแย่เพราะคุณถามผมเป็นคำถามที่สองผมตอบแค่เพียงว่าให้สวดคาถาเงินล้านอย่างเดียวเพราะปีนี้ เศรษฐกิจจะพังผมตอบแค่นี้ให้สวดคาถาเงินล้านขอบคุณมากครูยนต์ครูยนต์มาแล้วเหรอ ครูยนต์ไปไหนมาแล้วเนี่ยฮะหลายวันครูยนต์ นะครูยนต์เอาอะไรมาขอบคุณมากหัวใจส้มครูยนต์ นะขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณ นะ ของอ่ะนะมาแล้ว นะขอบคุณมากครูยนต์ให้สวดคาถาเงินล้านเอาไว้ปีนี้เศรษฐกิจกำลังพัง ยนต์การเงินดีไหมคุณทำงานหนักครับก็จะได้เงินหมาน้อย เลข32ไม่ค่อยดีอ่ะไม่ได้เงินอ่ะอย่าเล่นเลย นะหมาน้อย หนูเปิดอีก ช่องค่ะอ๋อไปเปิดอีกช่องเหรอ ดีแล้วครูยนต์เปิดหลายๆช่องเนี่ยเปิดอยู่2ช่อง เนี่ยเจอเปิด2ช่องเปิดอยู่2ช่อง นะเปิด2เครื่องเนี่ยเปิด2ช่องก็ทำนะทำอยู่ทุกวันน่ะ นะถามว่าเศรษฐกิจปีนี้ผมบอกให้ พัง ให้เจ้าทั้งหลายสวดคาถาเงินล้านกันนะจงสวดคาถาเงินล้านนะเพราะไม่มีใครช่วยเราได้แล้วหลังจากนี้จะเป็นของจริงสัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหาเตโพธามาอาอุนาโมพุทธายาเวราทโยเวเรโคนายัง เวราหิงสาเวราทาสีเวราทาสาเวไรทิโยพุทธสา มานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามีเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรนะไปสวดกันซะนะมันไม่มีใครช่วยเราได้ปีนี้ผมบอกให้ภัยเศรษฐกิจมันแรง นะทั้งคอเซ็นเตอร์ตอนนี้มาถึงเมืองกาญแล้วนะเข้ามาถึงไซโยกแล้วนะ แถวไซโยกแล้วนะได้ยินข่าวว่าคอเซ็นเตอร์มันเข้ามาทางสังขละนะมาถึงแล้ว ฝั่งตรงข้ามแล้วเริ่มลามมาทางเมืองกาญแล้ว